สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง dumptruck มะนาวซิ่งครับผม อยู่กันต่ออีกหนึ่งคลิปนะครับ หลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จนะครับผม มาแล้วครับว้าว้าเจ้าขุนเงินครับผม วดวดวดเออวดวด วันนี้วิ่งขี้โคลนครับ วิ่งขี้ตมครับผม โอ้ เบาๆนะเจ้าเอ็ก
เฮ้ยอย่าบังแรงเลย
เห็นรถแล้วโอ้โคตรสงสารเลยพี่น้อง เพื่อนหมดเลยครับ เมื่อเช้าล้างมาเช็ดมาอย่างดีครับตอนเช้ามาเช็ดอย่างเงาเลย เปื้อนหมดเลย
สงสารครับจอดไว้บ้าน
โอ้ก็ไม่ได้จอดไว้บ้านก็รถทำงานครับก็เข้าใจอยู่แต่ สงสารเนาะมันวิ่งขี้โคลนเนาะ มาอยู่กับการทำงานครับ วันที่สาม นะครับ ของทีมงานโทรหนึ่งนะครับผมที่มาวิ่งงานทอยดินครับ
บอกตุ้มตามว่า
หรือ หรือว่างานปากบ่อนั่นเองนะครับผม วันนี้อาจารย์ชายจัดหนักจัดเต็มครับ โอ้ อาจารย์ชายไม่ต้องใส่เยอะหรอกเดี๋ยวตุนระเบิด เข้าทีละสามคันนะครับ ผมก็เพิ่งทำกับข้าวทำอะไรให้ ทีมงานกินเสร็จนะครับ ผัดเผ็ดหมูป่าครับวันนี้ บายเท่าท่งเต็มแล้ว วันนี้ให้เอ็กดัมซิ่งครับ ขับแทนนะครับผม เนื่องจากไม่มีคนทำกับข้าวครับ ก็ฝึกหัดไว้ครับเอ็ก นะครับ เราต้องปล่อยโอกาสให้ เพื่อนร่วมงานได้โชว์ฝีมือบ้างนะครับ มาดูว่าน้องมะนาวจะขึ้นบ่อจะลั่นหรือเปล่า วันนี้เล่นขี้โคลนครับ วิ่งขี้ตม เปื้อนหมดเลยครับรถ แต่ละคันเนี่ย ดูไม่ได้สักคันแล้วครับ
เอาก็ที่ตรงกลางเลย
อู้ดูอะ พอแล้วยันชัย ไม่ถ้าใส่ปุ๊บใส่เยอะมันไหลเนาะ ไหลมันก็ตกลงนี่เหมือนเดิมเอง
ไม่อันนี้มันไม่ได้เป็นเป็น
เนี่ยแบบนี้ติดกระบะดีเนี่ย ดูอะเอือ
คนดินแห้งมา
เออ
ยังยังไม่พออีก
ว้า ไม่พออีก จัดหนักจัดเต็มจริงๆเลยจันชัย ดูพี่น้อง โอ้ยังไม่พออีกไหม โอ้ ได้จะนับ
นี่ให้ถ่ายคลิปให้ไม่ถ่ายให้ จัดให้เลย
โอ้ โอ้ลั่นแน่นอนงานนี้ จะรอดไหมจะรอดไหมจะรอดไหม โอ้ จันชัยแกล้งแล้วครับพี่น้อง สบายสบายครับ ไม่มีควันนะครับรถ ปกติเมื่อก่อนนี่ควันนี่ดำจุกตูดเลยครับ สังเกตดูนะเวลามันเหนื่อยๆควันไม่ค่อยมีครับแต่รถนี่แรง ไปได้ครับ ดูดูไม่มีควันครับ โอ้เบาได้เบาลุงน้อง น้ำมันแพง โอ้ เดี๋ยวขอจบคลิปกับ เจ้าขุนเงินกันแล้วกันนะครับ โอ้จัดหนักจัดเต็มเลยจันชาย ดูดู ใส่เยอะมากครับ โอ้ ไป
กี่เที่ยววะสองเที่ยวใช่ไหม
ฮะ น่าจะอีกของของพี่เหลือสี่เที่ยว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องน้ำทรักมะนาวซิ่งด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ